ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้องรักษาใจให้มีพลังไว้เสมอ คนอื่นทุกข์ เราอย่าทุกข์ตาม คนอื่นเครียด เราอย่าเครียดตาม ทุกคนมีหน้าที่ต้องรักษาใจของตัวเองให้แข็งแรง อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยผ่านไป แก้ไขสิ่งต่างๆ ไปตามเหตุปัจจัยอย่างดีที่สุด อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษคนอื่น อย่าเก็บสิ่งไม่ดีเอาไว้ภายใน นึกถึงแต่สิ่งดีงาม แล้วเราจะพบความสุขสงบของใจ เมื่อพลังในตัวเป็นบวก จะดึงสิ่งดีๆ เข้ามามากขึ้น หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้จริง ชีวิตคนเราก็เปรียบเสมือนดังเทียนที่ถูกจุดขึ้นมาเพื่อรอวันดับ ดังนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรจากใครให้มากนัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะอยู่ที่ตัวเราเองและการดำเนินชีวิตของเรา เราอะไม่ต้องไปแก้ดวงแก้กรรมอะไรหรอก แค่แก้พฤติกรรมของเราก็พอ